สวัสดีครับผม MarkMetalFootballTravel ครับตอนนี้นี่ผมมาอยู่ภายในพื้นที่ของสถานีรถไฟเปรงนะครับ ที่ตั้งอยู่ที่ตำบลคลองเปรงอำเภอเมืองของจังหวัดฉะเชิงเทราครับตรงฝั่งด้านหน้าเนี่ยครับจะเป็นในส่วนของตัวอาคารที่ทำการของสถานีรถไฟเปรงนะครับก็จะเป็นอาคารที่ทาระหว่างสีขาวกับสีม่วงนะครับแล้วก็สังเกตว่าพวกกระถางต้นไม้นี่ก็ จะทาด้วยสีม่วงนะครับ ตอนนี้นี่เป็นบรรยากาศในช่วงเวลาตอนเย็นนะครับแต่แดดนี่ยังแรงอยู่เลยนะครับตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาประมาณ 16:48 น.นะครับผมมาอยู่ที่สถานีรถไฟเปรงครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานีรถไฟครับที่อยู่ในอำเภอเมืองของจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับก็อยู่ในตัวเมืองเนี่ยฮะ ก็สำหรับสถานีรถไฟเปรงนี่ผมก็เพิ่งมาถ่ายคลิปบรรยากาศเป็นครั้งแรกนะครับก็เป็นสถานีรถไฟที่ตั้งอยู่ในเส้นทางรถไฟสายตะวันออกนะครับก็จะมุ่งหน้าไปทางกบินทร์บุรีฉะเชิงเทรา นะครับ ไปทางปราจีนบุรีสระแก้วอรัญญประเทศด่านพรมแดนบ้านคลองลึก ไปทางพัทยาบ้านภูตาหลวงพวกนี้นะครับ ก็ผมจะมาถ่ายคลิปบรรยากาศบริเวณของสถานีรถไฟเปรงให้ทุกท่านได้รับชมกันครับตรงนี้นี่ก็จะเป็นในส่วนของจุดชานชาลานะครับถ้ารถไฟมุ่งหน้าไปทางนี้เนี่ยก็จะไปทางโซนภาคตะวันออกนะครับก็จะไปทางฉะเชิงเทรากบินทร์บุรีสระแก้ว ปราจีนบุรีด่านพรมแดนบ้านคลองลึกนะครับ แล้วก็มีรถไฟที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่หัวลำโพงครับ ก็ไปทางกรุงเทพครับก็จะไปทางลาดกระบังหัวหมากนะครับบ้านทับช้างนะฮะ สถานีหัวลำโพงหรือว่าพวกป้ายหยุดรถไฟอโศกนะครับนี่ครับรถไฟก็จะไปทางนี้ครับรถไฟขบวนล่าสุดที่เข้ามาจอด ที่สถานีรถไฟเปรงเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของรถไฟขบวนธรรมดาจากบ้านภูตาหลวงที่ชลบุรีนะครับ ไปที่สถานีรถไฟกรุงเทพนะครับส่วนคลิปนี้เนี่ยผมมา โดยการนั่งรถไฟนะครับขบวนธรรมดาครับ277นะครับจากสถานีหัวลำโพงครับมาลงที่ สถานีรถไฟเปรงครับสำหรับขบวน277เนี่ยก็จะ ไปสิ้นสุดปลายทางที่สถานีกบินทร์บุรีในจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ นี่ก็เป็นอีกบริเวณ โซนอีกชานชาลาหนึ่งนะครับก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะฮะ นะครับด้านหน้าครับเขาเขียนคำว่าเปรงนะครับก็เป็นสถานีรถไฟที่อาจจะไม่ใหญ่มากนักนะครับ แต่ก็ถือว่าอยู่ในเส้นทางรถไฟสายตะวันออกนะฮะ ป้ายด้านหน้าตรงนี้นี่ก็จะเป็นการบอกนะครับ เป็นการบอกพิกัดนะครับว่าสถานีรถไฟเปรงเนี่ยอยู่ติดกับทางด้านของ สถานีรถไฟอะไรหรือว่าป้ายหยุดรถไฟอะไรนะฮะ นะครับตรงนี้คือสถานีรถไฟเปรงนะครับ ป้ายก่อนหน้านี้ก็คือสถานีรถไฟร้างคลองอุดมชลจรนะครับห่างจากจุดตรงนี้นี่ประมาณ3กิโลกว่านะครับต่อไปนี่ก็จะเป็นในส่วนของ ป้ายคลองแขวงกันนะครับซึ่งจะมุ่งหน้าไปทางด้านนี้นะครับ เป็นสถานีต่อไปครับห่างจากสถานีรถไฟเปรงเนี่ยประมาณ4กิโลนะครับ 4.546 กม.นะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศบริเวณของตัวสถานีกันนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ อาคารที่ทำการของนายสถานีนะครับ จุดจำหน่ายตั๋วโดยสารนะฮะ นะครับตรงนี้จะเป็นในส่วนของ ช่องจำหน่ายตั๋วโดยสารนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ ตารางเดินรถนะครับ พวกขบวนรถไฟที่จะมาเข้าจอดที่ สถานีรถไฟเปรงนะครับ มีขบวน275 283 277 279นะครับ391 383นะครับก็จะมุ่งหน้าไปทางโซนภาคตะวันออกหมดครับอรัญญประเทศบ้านภูตาหลวง กบินทร์บุรีฉะเชิงเทรา นะครับปราจีนบุรีนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นขาเข้ากรุงเทพนะครับด้านหลังนี่ก็จะเป็นในส่วนของ เวลาที่รถไฟจะมาจอดที่สถานีรถไฟเปรงนะฮะ นี่ก็เป็นบรรยากาศในช่วงเวลาประมาณเกือบ5 โมงเย็นนะครับ สำหรับสถานีรถไฟเปรงผมนั่งรถไฟจาก สถานีรถไฟหัวลำโพงกรุงเทพเนี่ยก็ออกประมาณช่วงบ่าย 3 โมงครึ่งนะฮะ แต่ที่ผมสังเกตอย่างหนึ่งนะครับเนี่ยครับพวกบรรดา หลังคานะครับ หลังคาของที่พักผู้โดยสารเนี่ยก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันหมดเลยครับเขาจะทำเป็นทรงเดียวกันหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นที่สถานีรถไฟเปรงนะครับ สถานีรถไฟบ้านทับช้างแล้วก็ในส่วนของสถานีรถไฟลาดกระบังนะครับก็จะเป็นทรงแบบนี้นะฮะ ก็ถือว่าทั้ง3สถานีเนี่ยก็เป็น เส้นทางรถไฟสายตะวันออกนะครับ เนี่ยครับทรงเดียวกันหมดเลยนะฮะ นี่ครับบรรยากาศแบบคร่าวๆนะครับที่สถานีรถไฟเปรงนะครับ ในตำบลคลองเปรงอำเภอเมืองของจังหวัด ฉะเชิงเทรานะฮะ ก็ขบวนต่อไปนี่ยังไม่มานะครับ จะมีในส่วนของ ขบวนจากชุมทางฉะเชิงเทรานะครับ ที่จะเข้ากรุงเทพแล้วก็ จาก บริเวณของ ถ้าจำไม่ผิดนี่น่าจะเป็นบ้านภูตาหลวงนะครับ ก็จะเข้าไปที่สถานีกรุงเทพ ก็เป็นอีกหนึ่งสถานีรถไฟเล็กๆนะครับ ก็จะมีผู้คนมาใช้บริการในทุกๆวันนะ แต่อาจจะไม่เยอะมากครับ ไม่เหมือนกับสถานีรถไฟใหญ่ๆนะครับ สถานีประจำจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยก็คือสถานีรถไฟชุมทางฉะเชิงเทรานะฮะ เอาครับสำหรับเรื่องราวของสถานีรถไฟเปรงครับที่ตั้งอยู่ที่ตำบลคลองเปรงอำเภอเมืองของจังหวัดฉะเชิงเทราก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ